นี่นะหมดแล้วค่ะขอบคุณค่ะนี่นะติดป้ายแล้วนะครับ
แม่มาเติมใครไม่กล้า
คุณแม่เสริมแต่ไข่
ใช่ เยอะวันนี้เยอะ
หนุ่มเมืองชล Channel YouTube สวัสดีครับวันนี้เราไปอยู่ที่ร้านสวยแซ่บซิ่งนะ คนรอคิวกันเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวไปทักทายน้องฝนในร้านกันนะครับ เอากันให้เบื่อไปข้างเลยนะ เตรียมของเนี่ยน้องวัดสวัสดีครับ นะ น้องวัดคุยโทรศัพท์นะเพิ่งมาครับแม่ นะเดี๋ยวไปดูยำในร้านกันโอ้โหยกร้านชุดใหญ่
แล้วก็ไม่เอาแซลมอนหนึ่ง
สวัสดีครับน้องฝน
สวัสดีค่ะ
อันนี้เป็นยกรถ
น้องๆอันนั้นลืมใส่แซลมอน ใส่ยังวะ เรียบร้อยใส่แล้ว
5 8 10 11 12
นี่ไม่เอาแซลมอนโอเค
นี่นะอยู่ข้างล่างอีกนะ13 ชุดนะ
อันนี้ไม่เอาหอยแครง
เดี๋ยวมาดูวัตถุดิบทางร้านก่อนนะครับ
ส่วนอันนี้ไม่เอาแซลมอน
ถึงก็อึ๊บเลยเหรอ <laughs> นี่นะ อันนี้จะทำแบบไม่ใส่อย่างอะไรแบบไม่เหมือนเพื่อนนะใส่แบบไม่ครบก่อนนะ ก็จะทำออกไปก่อนนะครับ
อันนี้ไม่เอาแซลมอนหนู
มันไม่เอาแซลมอนไปแล้วนะครับ
ที่เหลือปกติ
มันเป็นไปได้ไงว่ามันไม่เข้ากัน
ก็ใช่อะสิทำ
ตาไม่ดีหรือเปล่า
วันนี้มาในชุดดำเลยนะน้องฝนเรานะ นี่เป็นยกรถนะครับ กุ้งดองน้ำปลาลงไป ปูลงไปตามด้วยหอยแครง อันนี้เป็นรอบไหนแล้วครับ รอบ3ไปแล้วโอ้โห
ไปละ
ตามด้วยไข่นะครับ
แป๊บหนึ่ง ทำไม เอาญาติเจ้าวัดเขาไปไหนละน้องอ่ะ
เสร็จแล้วมั้ง
รออยู่รถ ญาติก็ต้องจับคิวนะคะ
ญาติก็ต้องต่อคิว
ใช่ค่ะขึ้นไปรออยู่รถแล้ว
นี่นะญาติน้องวัดยังต้องมาต่อคิวนะครับ อย่างที่บอกนะไม่มีอภิสิทธิ์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ
พี่หนุ่มมาต่อคิวตลอด
อย่างพี่หนุ่มมาพี่หนุ่มยังมากิน ต่อคิวเลยนะครับ นะ อันนี้คิวเต็มไปยังครับ
ใกล้แล้วค่ะพี่
ใกล้แล้วนะ
วันนี้หนูให้แค่80
80 คิวนะครับวันนี้
เพราะว่ามันบินแรงมากเลยค่ะ
มีแต่ชุดใหญ่ๆ
ใช่ค่ะ แรงตั้งแต่1 ถึง 10เลย
เหรอโอ้เสียดายไม่ได้มา มาไม่ทันนะขับรถหลงทางอยู่นะครับ
คนพื้นที่เนาะหลงทาง
หลงทางครับ <laughs> หลงไปร้านอื่นอยู่ครับ
ภารกิจเยอะ
ถ่ายร้านอื่นอยู่ครับ แล้วก็จะตามด้วยแซลมอนนะครับ อันนี้เป็นยำยกรส400 บาทนะครับ เมนูสุดคุ้มนะ ตามด้วยแซลมอนนะครับ
ลมมันไม่ผ่าน กางเต็นท์พัดลมมันไม่ผ่าน
ซาวน่านะสอง มันก็ไม่ต่างกับซาวน่าหรอก อันนี้
เรียบร้อยแล้วนะ แซลมอนชิ้นใหญ่ๆ
อ่ะหนู ถ้าไข่ไม่แดงเค็มหนู แซลมอนหนึ่ง
นี่ตามด้วย5ไข่
ขอบใจ มีร้อยป่ะ
แน่ อันนี้ไม่แดงเค็ม ในอันนี้ไม่แดงเค็ม22
กับเสื้อดำอ่ะ
ไปแล้วนะครับ
อันนี้ปกติค่ะ แซลมอนหนึ่งกุ้งหนึ่ง
กุ้งดองน้ำปลา ตามด้วยแซลมอนนะครับ
ฝนสวัสดีครับ สวัสดีค่ะพี่ ปูเรือเซียวแมงดาแซลมอน3กุ้งดองหนึ่ง
นี่เป็นยำ3ไข่
แซลมอน3
มีแต่
ฝนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เจอกันอีกแล้วนะครับปักหลักชาแนลนะ
เจอกันอีกแล้วนะครับ เราต้องมานะร้านนี้นะครับ เป็นยำแซลมอน นี่นะให้ดูชิ้นแบบ
หนา
หนาๆกันเลยนะ ชิ้นหนามากนะครับ
โอเลเซียวแมงดากุ้งดอง1แซลมอน3อ่ะโอเคหนูรับเลยนะคะ
นี่นะวิธีการกรอกน้ำยำนะ สวัสดีครับ
081ครับผม985 4496 96
นี่น้ำยำทำสดเลยนะแล้วก็มากรอกนะ
ใช่ค่ะ ทำสดวันต่อวันค่ะ
อะไรนะครับ
ทำสดวันต่อวัน
สดวันต่อวันนะครับ
180,000 บาท เดี๋ยวไปให้ใส่กล่องอยู่22อ่ะพี่
อันนี้แบบปลาร้านะครับ อันนี้แบบปลาร้านะครับ ปลาร้าจะเป็นฝาสีดำไม่ปลาร้าฝาสีขาว นี่นะ ด้านนี้ก็จะกรอกน้ำยำนะครับ
ตอนนี้22ถึง 32 กำลังทำใส่กล่องพร้อมกันครับ
อันนี้แบบปลาร้านะครับ นี่นะ ฝาดำนะครับ อันนี้ไม่ปลาร้าจะเป็นฝาขาวนะครับ
20 21ใช่ไหมครับของพี่จองไว้ที่เท่าไหร่ครับผม
แล้วส่วนด้านนู้นนะครับก็
0631892754
จะ ออกของกันด้านนู้นนะครับ
กับอีกเบอร์หนึ่งครับพี่มันใช้เบอร์เดียวกัน
ด้านนี้ก็จะเช็คของกรอกน้ำยำนะ
ของคุณพี่ใช่ ใช่ยกรถอย่างเดียวที่พี่มาถามหนูรอบแรกใช่ไหมใช่
นี่ยำปูม้ามาแล้ว100 บาท
ไม่ครับผมอีกอันนี้เขาสั่ง
ไม่พริกไม่ปลาร้าหนึ่ง
สองไข่กับสามไข่
ยำ
ห้าไข่ยำปู
ปูมา
นี่ปูม้ามาอีกแล้ว
ขอดูด้วยขอดูด้วย
นี่นะอันนี้น้องเนนะเป็นคนตรวจเช็คนะสวัสดีครับ
นี่นะ
น้องเนสาวน้อยมหัศจรรย์นะครับ
สาวน้อยมหัศจรรย์นะ
<laughs> ไม่รู้มหัศจรรย์อะไรนะ <laughs> อันนี้ทำน้ำยำไม่พริกไม่ปลาร้า
ไม่พริก ไม่พริก ไม่ล้า
น้ำตาลคาราเมล
หม้อนี้ก็ประมาณ500นะ
หม้อนี้ประมาณ
ไหน
เนี่ย
500หม้อไหน
น้ำมะนาวเนี่ย
น้ำมะนาว ราคามะนาวใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นี่นะ มะนาวนี่500นะ
ป้ายของคุณสวัสดีค่ะ
เรียบร้อยก็จะไปกรอกใส่ขวดนะครับ
บอกหน่อยเนาะ
อันนี้เป็นน้ำยำไม่พริกไม่ปลาร้า
เดี๋ยวมาดูยำ
ห้าค่ะ
ห้าไข่ยำกันไปเลย
ยำไปเลยเหรอ
ยำไปเลย
เอาไปไกลนะ
ไปไกลครับ
ยำไปเลยนะฮะ ไม่ได้ยำกินที่ชลบุรีใช่ไหม
ยำชลบุรีไปเลย
ยำชลบุรีไปเลย ยำที่ชนแต่เอาไปเลย
ยำไปเลย
นี่นะเดี๋ยวมาดู ยำไปเลยนะครับ
แล้วตัวกล่องยกรถเอ้ยห้าไข่
ไม่ร้านไม่ทิพ 22ไปแล้วไม่ใช่หรอ อยู่นี้เปล่าห้องน้ำเปล่า
เป็นยำห้าไข่
พี่โทษนะ ปึ๊บ
อยู่นี่อยู่นี่แป๊บนึง ใช่ไหม หรือว่า
ใช่ เยอะวันนี้เยอะ อืม
ห้าไข่ยำไปเลยล้นกล่อง
นี่แน่นของนะครับ อันนี้จะเป็นส่วนที่
อะไร
ยำไปเลยแล้วเดี๋ยวจะมีส่วนที่เอามา
กุญแจบ้านอยู่ร่องประตู
โรย
มายำไปเลยอีกแล้ว
ไข่เล็กเราใส่ทีหลัง
ขอไข่เล็กใส่ที่หลัง ให้เกียรติไข่ใหญ่ก่อนนะ
ก็ต้องใหญ่ก่อนสิพี่
ต้องเน้นของใหญ่ก่อน
เน้นของใหญ่นะ เดี๋ยวมาดูยำหอยแครง หอยบ้านไหมวันนี้น้องฝน
ค่ะหอยบ้าน
หอยบ้านนะ ต่อด้วยยำ
แซลมอนอีกแล้ว
พี่ม่อน
มีหอยแครงอยู่นี่อีกแล้วอันนึงนะเจ๊
คิวเต็มแล้วนะครับตอนนี้
คิวเต็มไปแล้วนะครับ
มอนมีแล้ว
เป็นร้านยำคิวแตกนะ
มีอีกหนึ่งเนาะ
มอนไม่ต้องแล้ว
มีกุ้งด้วย
เปิดไม่ถึง1ชั่วโมงคิวแตกนะครับ
มีหอยอีกหนึ่งแล้วนะ
คิวเต็มครับ
ได้จ้ะ
เต็มอยู่
ปูแมงดาหมึก
รอดูแล้วอีกเพียบเลยนะครับ
ปูแมงดาหมึก เติมไข่แมงดาหน่อยค่ะ
เติมไข่เติมไข่
แล้วสองเอาที่หนีบหนีบ
เรียบร้อย
หนีบตรงเหล็ก ปูแมงดาหมึก ยกรถ
นี่นะหมดแล้วค่ะขอบคุณค่ะนี่นะติดป้ายแล้วนะครับ
นี่แม่มาเติมไข่แมงดา
คุณแม่เสริมแต่ไข่
แมงดาแดงเค็มแซลมอน3
แมงดาแดง
หอยแครงอีกหนึ่ง
สองไข่
อึ๊บ
จัง
ฝากเทให้หนูหน่อย
นะใครอยากดูหลังน้องฝนนะหลังสวยๆนะ <laughs> มีโชว์หลังนะ
อีกหนึ่งค่ะแซลมอน3
24อยู่ตรงนี้หรือเปล่าครับ24ครับผม
เดี๋ยวมาดูยำแซลมอนต่อนะครับ
แซลมอนอีกแล้วนะ
แซลมอนรัวๆ
นี่รอบใหม่น่าจะยกรถ
งานนี้เตรียมของเป็นยกรถนะครับ
ขอน้องขึ้นบินหน่อย
400 บาทครับ27ครับผม
นี่วัดนะ
28ครับ
เรียกคิวอยู่เหมือนเดิมนะครับ
29 30ถึง31ใช่ป่ะพี่32
งานนี้น้องขึ้นคิวแล้วนะครับ
นี่ขึ้นรอบใหม่แล้วนะ
รอบที่4ผ่านไป ไวเหมือนโกหก
กุ้งสองแล้วก็อะไรครับ กุ้งสอง มานี่เลย
ตอนนี้
ยกรถเจ็ด
นี่นะหมดแล้วนะครับอันนี้เดี๋ยวมารอบใหม่นะนี่รอบใหม่ขึ้นมาแล้วนะฮะ
เจ็ดอยู่ตรงนี้ไหมคะ28 29 30 31ครับผม
หน้าไข่สอง
ใช่ครับ
นี่เป็นยกรถนะครับ
ในดมยาแล้วอ่ะ อย่าดมยาเลย
ดมยาแล้วนะอันนี้ไม่ไหวแล้ว
ถึงกับดมยาเลยนะน้องเนสาวน้อยมหัศจรรย์
ยังเรียกเราไม่ได้อยู่ตรงนี้เลยครับผม
เฮ้ยอะไรอ่ะ กินเป็นคนเดียวเหรอ เขาก็หิวเป็นนะน้ำเนี่ย
ตั้งแต่
ยกให้เลยเนี่ยสองนะสอง
ยกให้ยกให้
สอง
นะตรงนี้ก็จะรับคิวรับของกันด้านนี้นะครับ โอเคครับ คลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าพบกันใหม่นะ สวัสดีครับ